ครับผมจากคลิปที่ผมเคยทำนะครับ หญ้าน้ำพุ แล้วก็มี หลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่าที่ผมได้ชำไว้เนี่ย มันมันขึ้นบ้างหรือเปล่าที่ตัดโคนมันนะครับ แล้วก็เอามาปักไว้ นี่นะครับ อืม สวยมากนะครับ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันคล้ายๆกับหญ้าขนของไทยนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างอยู่อย่างหนึ่งคือ ลักษณะของเขาเนี่ยจะไม่รก จะดูไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับหญ้าน้ำพุสำหรับวิธีการปลูกนะครับ ก็ที่ผมได้เคยทำคลิปไปนะครับ ก็ใช้วิธีการปักชำนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากจะ ขยายพันธุ์หญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ วิธีการคือการปักชำเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับสำหรับหญ้าน้ำพุเนี่ยก็จะเห็นที่สังเกตเห็นนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ตามรีสอร์ทนะครับ ตามรีสอร์ทตาม หน้าคอนโดนะครับ จะเป็นหญ้าที่ที่เราปลูกไว้เองนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับวัชพืชนะครับ แต่ว่า สีสันของเขาเนี่ยแล้วก็การเรียงตัวของดอกเขาเนี่ยจะสวยนะครับ อ่าโอเคนะครับนี่ประมาณนี้ นี่นะครับ